จีปณิธานพุทธภูมิ 9 อสงไขยกัป ในสำนักขององค์พระศาสดา หลักจากตัวเลข 1215 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 บวก 2 นับกับ 3 ช่องว่าง 0 3 ตัว 3 ตัวแรก 387,000 พระองค์ด้วยกัน ในการเข้าพบ นมัสการองค์พระศาสดาและ ต่อหน้าตั้งวจีปณิธานพุทธภูมิ ในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดก กล่าวไว้ว่า ครั้นเมื่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทรงบังเกิดเป็นพระเจ้าสาคร บรมจักรพรรดิราชเจ้า ณ ธัญวดีมหานครอันมีในสารมันทกัปหนึ่ง ซึ่งบังเกิดขึ้น การอันเป็นภายในสัพพพัทธอสงไขยกัปนั้นพระองค์ได้ ให้ช่างทำปราสาท100,000แล้วด้วยแก่นจันทร์แล้วให้ทำกุฎีศาลามณฑป ที่จงกรมโรงไฟหอฉัน และซุ้มทวาร การทำปราสาท วิหารเพื่อให้เป็น คันธกุฎีที่อยู่ของพระ ผู้มีพระภาค ครั้นมหาวิหารสำเร็จแล้วก็ออก ไปเฝ้าพระบุราณศักยมุนีพุทธเจ้า ถวายอภิวาทแล้วกราบทูลถวายพระวิหารว่า พระองค์ผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้ามหาวิหารนี้ข้าพระพุทธเจ้าสร้างถวายเฉพาะพระพุทธองค์พระพุทธองค์จงทรง พระมหากรุณาอนุเคราะห์ข้าพระองค์ จงทรงรับเสนาสนะแห่งข้าพระพุทธเจ้าเถิด องค์พระโพธิสัตว์ได้อุทิศถวายเครื่องอุปกรณทาน แต่พระอริยสงฆ์มีสมเด็จพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วจึงเปล่งวจีปณิธานพุทธภูมิปรารถนาว่า ด้วยบุญกรรมนี้ขอจงเป็นปัจจัยราศี เสริมส่งให้ข้าพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าศากยมุนีโคดม เสมอด้วยพระนามพระผู้มีพระภาคเจ้านี้เถิด ตัดชนี้แล้วจึงตัดประพันธกถาทั้งหลายแปลว่า ขอให้ข้าพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรม ได้ล่วงพ้นสงสารทุกข์ได้ข้ามพ้น แล้วจากโลก แล้วยังสัตว์ทั้งหลายให้ได้ด้วย เหมือนเช่นพระองค์ฉันนั้น องค์พระบรมโพธิสัตว์ได้ทำวจีปณิธานพุทธภูมิด้วยประการฉนี้ การต่อมาในสัพพพัทธ อสงไขยกัปนั้น องค์พระโพธิสัตว์ก็ยังได้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหมด 50,000 พระองค์ด้วยกันกล่าววจีปณิธานพุทธภูมิกับ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกพระองค์ การต่อมาในสัพพพุทธอสงไขยกัปที่สอง ได้เข้าพบพระพุทธเจ้า 60,000 พระองค์ และได้ทำวจีปณิธานพุทธภูมิต่อหน้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ การต่อมาในสัพพรัตนอสงไขยกัปที่สาม องค์พระโพธิสัตว์ได้เข้าพบพุทธเจ้า นมัสการองค์พระศาสดาทั้งหลาย 70,000 พระองค์ ได้กระทำวจีปณิธานพุทธภูมิต่อหน้าองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย การต่อมา ใน อุสภขันธะ อสงไขยกัปที่สี่ ได้เข้านมัสการพระพุทธเจ้าถึง 80,000 พระองค์และได้ ตั้งวจีปณิธานพุทธภูมิต่อหน้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกพระองค์ การต่อมา ในมานิพัทธอสงไขยกัปที่ห้า องค์พระโพธิสัตว์ ได้เข้าพบพุทธเจ้า 90,000 พระองค์ได้บำเพ็ญทานรักษาศีลและเจริญภาวนา และได้ ตั้งวจีปณิธานพุทธภูมิ กับพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น และการต่อมาในปทุมะอสงไขยกัปที่หก องค์พระโพธิสัตว์ได้เข้าพบพุทธเจ้า 20,000 พระองค์ก็ได้ ตั้งวจีปณิธานพุทธภูมิ ทั้งหมดทุกพระองค์ การต่อมา ในอุสภะอสงไขยกัปที่เจ็ด องค์พระโพธิสัตว์ได้เข้าพุทธเจ้า 10,000 พระองค์ ก็ได้กล่าวพิจีปณิธาน พุทธภูมิต่อหน้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่อมาในขันทัคขมะอสงไขยกัปที่8องค์พระโพธิสัตว์ได้เข้าพบนมัสการพระเจ้าทั้งหมด 5,000 พระองค์ และได้กล่าว วจีปณิธานพุทธภูมิต่อ หน้าพระพักตร์ของพระเจ้าทุกพระองค์ มาในสัพพะภระอสงไขยกัปที่9องค์พระ โพธิสัตว์ได้เข้านมัสการพบพระพุทธเจ้า 2,000 พระองค์ ได้กล่าว วจีปณิธานพุทธภูมิต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ องค์พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีวจีปณิธานพุทธภูมิ9อสงไขยกัปได้เข้าพบพุทธเจ้าทั้งหมดรวม 387,000 พระองค์ด้วยกัน อ่าน จากตัวเลข 1215 เรียกว่ามหัศจรรย์ ตัวเลข ก็ได้